สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 25 มกราคม 2567 ครับจะพาท่านผู้ชมมาที่ครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ มีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับผู้อำนวยการกรมนและรองกรมน จังหวัดอำนาจเจริญครับพันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญครับพร้อมคณะได้เดินทางครับมาตรวจเยี่ยมตามแนวชายแดนมอบนโยบายและมอบขวัญกำลังใจให้กับหน่วยงานผู้ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนที่อำเภอชนุมาน ครับในมอบนโยบายการแก้ปัญหายาเสพติดการลักลอบครับของหนีภาษีแรงงานข้ามชาติการบุกรุกทำลาย ทรัพยากรธรรมชาตินะครับและการตรวจเยี่ยมรักษาความสงบเรียบร้อยใน ครับโครงการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและการพัฒนาประเทศครับมาที่ร้อยชกครับฐานปฏิบัติการร้อยชกทพหรือทหารพราน23ครับก็ฟังการ กับบรรยายสรุปการปฏิบัติหน้าที่ในฐานนี้ก็จากนั้นก็เดินทางมาที่หมวดตำรวจตระเวนชายแดน2273ครับก็ฟังบรรยายสรุปครับก็มอบขวัญกำลังใจให้ครับ จากแรกก็มาที่ห้องครับประชุมอำเภอชนุมานฟังบรรยายสรุปครับหน่วย เรือนรขและก็ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ครับทางอำเภอแต่ละหน่วยงานก็จะบรรยายสรุปครับนี่การรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญก็จะบูรณาการทุกหน่วยงานเพื่อความสงบเรียบร้อยในจังหวัดอำนาจเจริญครับดังนั้นก็ได้มีหน่วยงานที่เข้ามาครั้งนี้ก็มีตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนำโดยพลตำรวจตรีมารุตเรืองจินตนาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองป้องกันภัยสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญครับจัดหางานจังหวัดอำนาจเจริญประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญครับปลัดจังหวัดอำนาจเจริญและนายอำเภอชนุมานครับสภ.ชานุมานและหน่วยเรือนรขร้อยชกทพ23หมวดตชด2273ศูนย์ป่าไม้จังหวัดอำนาจเจริญแรงงานจังหวัดอำนาจเจริญและพปจจังหวัดอำนาจเจริญศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดจังหวัดอำนาจเจริญครับก็บรรยายสรุปนี่นะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าครับความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญก็
พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นดินปนทราย มีราษฎรลาวเข้ามาทำการเกษตรมีบ้านเรือนราษฎรราวประมาณ 30 ครัวเรือนครับ
ครับท่านผอ. ศูนย์และรอง ครับผอ. กรมน. ก็เป็นห่วงใยพี่น้องประชาชนในพื้นที่จึงออกตรวจเยี่ยมครับออกตรวจเยี่ยมครับตามแนวชายแดนจากนั้นก็ได้ลงเรือครับลงเรือตรวจการของน
ท่านผู้ว่าครับอยากจะฝากอะไรกับสื่อมวลชนวันนี้ได้มาตรวจ ครับแนวชายแดนไทยที่อำเภอชนมานครับ
ครับต้องขออนุญาตนำเรียนนะครับฝากกราบขอบพระคุณนะครับ หน่วยทางฐานเรือก็ดีนะฮะหน่วยของตชดก็ดีนะครับ หน่วยฐานพรานก็ดี รวมทั้งในส่วนของกองกำลังสุรนารีนะครับ แล้วก็ทางเทศบาลทางท่านนายอำเภอ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ท่าน รองผอ.กรมนฝ่ายทหารนะครับ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับ ในเรื่องของการดูแลความสงบภายในประเทศ แล้วก็รวมทั้งในส่วนของตามแนวชายแดนด้วย สิ่งที่เราเห็นเราก็ได้เห็นความร่วมมือร่วมใจของภาคีเครือข่ายนะครับ ในการสร้างความมั่นคงในแนวชายแดน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ด้วยความที่ทุกภาคส่วนร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้เกิดความสงบสุข ร่มเย็นนะครับ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านของก็คือสปป.ลาวครับผม
ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเรือตรวจการของนรขวันนี้ก็ครับทางครับ ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดอำนาจเจริญครับนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณและครับกรมนครับพันเอก ชัยพัฒน์เงินดีเจริญตลอดทั้งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับพลตำรวจตรีมารุตเรื่องจินตนามอบหมายให้รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับพันตำรวจเอกสุตการฟักทองนะครับได้มาร่วมตรวจแนวชายแดนจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอชานุมานและครับนายอำเภอครับอยู่อำเภอชานุมานตลอดทั้งหน่วยงานส่วนราชการหลายส่วนครับที่มาวันนี้ครับโดยครับก็ได้ตรวจ ลุ่มแม่น้ำโขงแนวชายแดนครับก็จะเห็นได้ว่าครับสองขอบข้างนี้ครับ โอ้ ครับที่ท่านผู้ชมครับก็เป็นคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมด้วยกรมนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับส่วนราชการนะครับก็ลงตรวจชายแดนจังหวัดอำนาจเจริญใน ครับอำเภอชานุมาน ครับท่านผู้ชมครับ ครับที่มาวันนี้อยู่ในเรือก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญและครับกรมนพันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญ และก็ครับทางตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญนี่นำด้วยครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญครับพันตำรวจเอก ครับสุตการฟักทองครับท่านผู้ชมครับ และก็หน่วย นายอำเภอชนุมานครับ พันจ่าเอกสุวินห้องแซงแล้วก็ทัพท่าน หัวหน้าเรือนรข นะครับ ตามลุ่ม น้ำโขง ครับท่านผู้ชมครับอยู่นี่เขตอำเภอชนุมานครับท่านผู้ชม